ไหน ลงไพร เดินเดี่ยวเที่ยวหา รักลูกจึงรีบมา สืบหาแม่ยอดดวงใจ จะสักกี่ปี กี่วันไม่พลันสิ่งใด หากมีลมหายใจ ตามจนได้ ไม่ทวิน อาศัยเพียงคน นุ่นนอนคือหนึ่งโคนไม้ หวังเพียงเป็นเพื่อนปลอบใจ แนบกายไว้แอบก้อนหิน อยู่ในลูกยา กลับมาหาผัวแผ่นดิน จากที่นอนที่กินตามจนสิ้น อาลัย หากครุฑพานี ไป ชิมพลี พ่อ จะตามโดยไม่หวั่น ครั้นครามจะติดตามลูกไป หากครุฑลงมา พระสุธา เวลาใด จะแปลงร่าง เป็นไร แทรกคนไป ตามทาง นรกสวรรค์ นิพพานพ่อปรารถนา ขอเพียงลูกยา มาช่วยข้ามพ้นสงสาร มาเถิดกันหา ชาลีอย่าให้คอยนานโปรดเมตตา สงสาร ให้พ่อข้ามพ้น โพยภัย ว่า เอหิตาตา ปิยปุตา เจ้าพ่ เอ่ย
เจ้าชาลีศรีสุริยวงศ์เยาวเร
ชาลี
ศเจ้า
ชาลีกันหาลูกพ่อ ขึ้นมาจากสาสีทะลุ
เกิดในมงกุฎเกศกรุงศรีวิราชใจหนอพ่อไม่องค์อาจอมระยอท่อ ทิ้งพระบิดา
ให้ถ้าพระมันจมจาบยาบชาเจ้าเห็นชอบอยู่แล้วระรือนะพ่อว่าสายใจเจ้าก็เป็นขัตติยะมาให้มาสมมติวงวิเศษสุดกษัตริย์ไม่มีใครที่จะมาพอตาต่อที่เตี้ยเลยสินะพระลูกของพ่อนี่เอ๋ย
เจ้าไม่รู้ดอกรักคือพระเบตุรงบรรจงรักหวังจะพึ่ง พระโพธิญาณ
และวังจะยังสัตว์เอขาพวงมาลานบวาตาสงสารถึงฟังฟังเป็นอย่างอย่างยอดอย่างที่จะข้ามได้ซ้ำเผาแต่ละลำได้ของพ่อข้าและพานี่ซึ่งต้องแต่ต่อที่เป็นกงวานประกอบประกอบกระดานตอบตึงรำโพตาเป็นยีเกตเกินกระชับเฉดปืนเล็กตีที่ตอบมันส้มน้ำมันชักเขียวแล้วก็เยียวยากระดานดาน
ยอยอ จีด่วนไป ไหนครับ
เดี๋ยวต้องมีหลายบทหลายตอนต้องเร่งสักนิดหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวลูกจะอยู่ในสระนานเดี๋ยวจะหนาว
คนแหล่นี่มันยาวว่างั้น
ใช่แหล่มันยาว
ก็เลยต้องวาดรูปรูป
ตะปูตะเป็นยีเกะกันกระชับเฉยปูดเล็กตีตีต่อมันส้มน้ำมันชักเขียวก็เยียวยากระดานดานเป็นดานมาจังกอกวันสมองข้างเสากระดงและยังเยินเผึ่งแล้วคือตาตีกับเสาเราก็ดูนี่แหละนั่นเสากระดงกระดังแดงอยู่มันคงปักทนตรงอยู่เร็วเราต้องนะครับ
เหม็นเหม็น หยุด เดี๋ยว อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่นารอดไปถึงได้ซึกหนก
จงขึ้นมาจากสาสีเธอกันหาชาลีของพ่อ เอ๋ย เท้า